ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ชอช่างเมฆฮะ วันนี้เราก็ แอบ มาดูที่กระชังปลาฮะ ตอนนี้ริมตลิ่งเต็มไปด้วยน้ำนะ ริมตลิ่งเต็มไปด้วยน้ำ น้ำไหลลงฮะแต่ว่ายังไม่ลดมากเท่าไหร่นะ นี่ฮะ อันนี้เป็นกระต๊อบเก็บอาหารก็ท่วมฮะ ตอนนี้เขาก็ดัก คอนโดกัน เพิ่งมาถึงฮะแอบนั่งดูว่า จะมีแนวทางหรือวิธี ที่จะเข้าไปยิงปลาไหม แต่กระชังก็ยังขึ้นได้อยู่ฮะเพราะว่าตอนนี้กระชังถูกดันเข้ามาชิดตลิ่งแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ ครับตอนนี้เราขึ้นปืนเรียบร้อยแล้วจะต้องถอดรองเท้าไว้นี่นะ นี่ฮะ มีปลาพอดบุ๊บบุ๊บบุ๊บตรงนู้นฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ ต้องถอดรองเท้าไว้บนตลิ่งฮะ ใส่ไปคงไม่เหมาะแน่ ตอนนี้น้ำออกแดงๆนะ น้ำแดงๆ นี่ฮะ ตะกี้มีผ้าพอดอยู่ตรงนี้ฮะ ลบบูบอยู่ตรงนี้เลยฮะ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะ ไม่แน่อาจจะเป็นปลาแรดก็ได้นะตัวใหญ่ๆ
ต่ำกว่าสามโลเราจะไม่ยิงนะฮะ
เพื่อยิง
เอาเอาเหรอ
ยิง
เอากิโลขึ้นนี่เอาสักสองโลขึ้นนะ
โลนึงก็เอาแล้วพ่อของเอ้ย
เอาเลย นึกว่าจะสามโล
ตอนนี้ปลาหางแดงมาแล้วฮะ รัดจับจับจับแล้วปลาหางแดง
เดี๋ยวขึ้นมุมนั้นน่ะ โยนในตรงกองเลย
มันก็ไปไม่ได้ใบไม้
โอ้โหนะ ล้วนเลยนะครับ
ตอนนี้เราโยนอาหารอ่อยไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูว่ามีจะมีปลาป่ะแต่ว่าหางแดงซัดไปแล้ว หางแดงหรือสังกะบาดไม่รู้ตัวเบลอเลยฮะ มองไม่ชัด
ขึ้นยางตรงนั้นนะมองเห็นหลังตอนเล็งมุมน่ะเห็นก็ยิงเหมือนเป๊ะ
อืม แต่บางก็บอกเฮ้ยเอกมาแล้วเอกตัวเบลอเลยนี่ไง
ไม่ยิงแล้วนะโดนไหม
ลากไปแล้วลากไปแล้ว ลากไปแล้วลากไปแล้ว
อุ้ยไปนู่นเลยนะ
ลากไปแล้ว
ไปไกลจังอ่ะปล่อยไปไกลเลย กลางน้ำนู่นนู่นนะ
มันดึงแรง มันดึงแรง
ตัวใหญ่อะ
ใหญ่
นู่นครับไปนู่นแล้วครับ
นู่นนะไปนู่นนะ
โอ้นู่นนะครับไปนู่นแล้วนะครับ โอ้โห ผมว่าเอาเรือเอาแล้วพี่
เดี๋ยวเก็บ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 
เก็บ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  เก็บกล้องนะพี่เดี๋ยวเอากล้องผมไปถ่ายไปตัดเอา
ปืนจะหล่นที่
นู่นครับเมื่อกี้ดิ้นอยู่นู่นนะ พันเมฆเขายิงอยู่ตรงนี้นะครับ ที่แน่ๆตอนเนี้ย ไม่รู้จะเอาปลายังไงพี่
ลงนะ
<laughs> ลงยังลงลงได้ลงนะ ก็แพ้พานใหญ่นะอีกเช่นเคยเนาะ พานใหญ่เขาจะหมังอะ
หน้ามึงเลยเอกอยู่ใต้ถัง
ฮะ
ใต้ถังหน้ามึงนี่แหละ
มีอีกเหรอ
มีสองตัว
ไม่มีมองอยู่
เนี่ยใต้ถังไม่ใช่ว่ากูก็เล่าให้มึงฟังว่า
อ๋อตอนมาเหรอ
มึงไม่เห็น เออ
อ๋อ ผมก็ตอนนี้มีอีกตัวหนึ่งเรามองหาอย่างนี้นี่มานี่แล้วครับนี่แล้วแล้วแล้วนี่นี่นะ
ยิงขนาดนี้แล้วมันจะโดน
นี่นะมานี่แล้วนะโอ้โห อย่างน้อยมี สองโลถึงสามโลครับตัวเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ตามมาเนี่ย เล็งต่ำจัดครับโดนท้องฮะ
นู่นนะ
เกือบขาดไปแล้วนะเห็นไหม
เกือบหลุดแล้วนะพี่มินหน่อยเดียวนั่นน่ะ
นั่นน่ะ โดนใต้ท้องเลยครับ
ลงก่อนพี่ลงมาปลาก่อน
โอเคโอเค เดี๋ยวลงเอาปลาก่อนนะครับ
นู่นปลา
ลงเอาปลาก่อนนะครับโอเคครับ
สามโลได้ตัวนี้
คู่กันเบ้อเลยเอก มีคู่กัน
ผมเห็นแล้วนะเห็นเงาเงาจากตรงนู้นน่ะ พี่เมฆยิงก่อนตบ เอานะแพ้พานใหญ่นะ พนันกันไว้นะถ้าใครยิงปลาได้ก่อนคนนั้นเสีย
เดี๋ยวเล่า
เสียไม่เอาไม่เอาเบียร์พี่เอาน้ำแก้หวยเน่า
เอาเบียร์โอเค น้ำก็เอาน้ำแก้หวยนะ
อ่าเสียน้ำแก้หวยเน่านะครับคือถ้าใครได้ปลาก่อนคนนั้นเสียนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ไม่ได้ปลาเสีย <laughs> ก็พันเมฆเสียนะว่าพันเมฆได้ <laughs> แกกำลังลงเอานักเลนหน่อยเนาะอยู่บนต้นกาเหลืองนะครับ พิกัดกระชังปลานะ ใครมาไม่ได้เนาะตรงนี้นะ <laughs> ยิงได้กันสองคน โอ้ตัวใหญ่ เดี๋ยวจะนั่งกันต่อสักแป๊บหนึ่งเนาะเผื่อได้สักตัวนะ เอาชูหน่อยพี่ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูตัวนะครับ
เดี๋ยวเคลียร์มันก่อนเคลียร์มันก่อนเชือกมันจะขาด
ต้องค่อยๆสาวติดอยู่หน่อยเดียวเองนะโอ้
ไม่หน่อยครับเยอะ
อ๋อเยอะเหรอ
เยอะเยอะ
อ๋อยกขึ้นมาเลยพี่ยกเชือกขึ้นมาเลยยกไม่ขาล็อกเรียบร้อยนู่นนะครับ
นี่ฮะ
โอ้โห ตรงนี้เลยพี่ โอ้โห
ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่
ผมว่าสามโลอัพพี่วันนี้
โอ้ นี่ครับ
นี่ครับทุลักทุเลหน่อย โอ้โห สุดยอดครับ ก็พันใหญ่เสียนะก็เพื่อนเอา อ่ะฮะ
เดี๋ยวไปปลดปลากันก่อนครับ
ตัวมันคงไม่อยู่
ได้แล้วครับตอนนี้ ตัวใหญ่ฮะที่เมื่อวานตกใจกับมันนะ <laughs> ตัวสะบมือหัวสะบมือฮะ มันแอบมันแอบมาตรงนี้ฮะเนี่ย แอบมาตรงนี้ เนี่ยโผล่ค่อยๆโผล่โผล่โผล่มาครับอยู่บนต้นโน้นฮะ หันปืนได้ซัดตับเลยครับเอาตัวที่ใกล้ฮะแต่รู้ว่ารู้ว่าใกล้ๆกันนะไซส์มันนะฮะใหญ่ๆพอกัน แต่เอาตัวที่ใกล้ฮะยิงเข้าตรงนี้ฮะ นี่นะเข้าคีบคีบหู
ฝั่งหนึ่ง
ทะลุอีกฝั่งเนี่ยร้อยเชือกไปเลยนะครับ
ปืนฉมังโคดัง
ปืนฉมังฮะปืนโพดำฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปปลดปลากันโอเคนะครับ นู่นครับพันเอกอยู่ปรูน นะเราไม่ได้ขึ้นลูกไปนะไม่เป็นไรนะฮะนี่ พันเอก
ขึ้นโลกก็งาม <laughs> โลกเลย
ขึ้นลูกแล้วเหนียวไกลปั๊บเลยครับ ไปเราไปปลดปลากัน น้ำท่วมฮะ เดี๋ยวต่อไปเป็นหน้าที่พันเอกเฝ้าต่อครับ ต้องล่องน้ำเอานะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ดูแล้ว หนึ่งตัว นี่ครับ เรียบร้อย สุดยอด หลังจากที่ได้ตัวไปแล้วครับตัวหนึ่งฮะปลาแรด ไซส์ก็ประมาณสัก สามกิโลผมกะว่าสามกิโลเนาะ แต่ไปชั่งที่บ้านอาจจะ มีเพิ่มกว่านี้อีกหน่อย ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรฮะ เมื่อวานแค้นฮะสองตัวเนี่ยฮะ มันมาลอยอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วผมยืนอยู่บนสะพาน เราก็ค่อยๆขยับปืนมันก็บึ๊บไปเลยครับ วันนี้ก็เลยตัดสินใจขึ้นต้นกันเหลืองกับพันเอกสองคนฮะ พันเอกจะอยู่ทางนู้นฮะ พันเอกขอเสียงหน่อยครับ ตอนนี้พันเอก
ตัวแล้วครับ
พันเอกก็ ยังยังไม่มีวี่แววฮะแต่ผมพอดีผมมุมนี้ผมได้ก่อนฮะ พันเอกมุมนี้ไม่เห็นฮะเพราะว่าเป็นมุมอับบังกิ่งไม้ฮะ เป็นแต่ผมเห็น เป็นมุมที่ผมยิงได้ประมาณเนี้ยฮะจากตรงนี้ ไปถึงตรงนู้นแค่นั้นฮะแต่ส่วนส่วนพันเอกก็ได้ส่วนของตรงนู้นฮะ แล้วจะขึ้นทางใครก่อนฮะ ก็เป็นนั้นว่าผม
มาทางไหนก็ตาย
มาทางไหนก็ตายฮะ <laughs> พอดีผมมีโอกาสได้ตัวก่อนฮะเจอตัวก่อน
มา
ก็ติดตามกันต่อฮะ ระหว่าง สองคนวันนี้จะได้กันกี่ตัวครับ ว่าแต่อีกตัวหนึ่งมันจะมาไหมเอก
ตกใจไปมั้ง ไม่เนี่ยมันมากัน โอ้โหนี่เขาเข่า
ดู
เออ
ไม่แน่ตัวอื่นมันก็ยังอยู่นะ
โอ้
ไอเอกเอ้ยดำมืดเลยปลาหางแดง ดำมืดเลย ไม่ใช่ว่ามันเยอะจัดอะ ปลาหางแดงมันเยอะจัดดำมืดเลย
ทำเลือดตัว ถังยังมามา เก็บไว้ใส่ถัง
อืมใช่ มาแล้วเอกตัวเบลอแล้วเอก มาแล้วตัวเบลอเลย
มาเลยเหรอ
มาแล้ว เออไอ้แรด ยังไม่ยังไม่ขึ้นผิวน้ำ ยังไม่ขึ้นผิวน้ำ เนี่ยอยู่ใต้ถังตรงหน้ากูนี่แหละ ยังไม่ขึ้นน้ำแต่เห็นเห็นหัว นี่นี่ลอยมานี่แล้วเอ๊ะลอยมานี่ ไม่ใหญ่เว้ยไม่ใหญ่เว้ย
ใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่ โดน
ไม่ยิงแล้วนะครับน่าจะโดนโดนไหมพี่
โดนโดนโดน ลากไปแล้วครับ พอสมควร
มาใต้ถัง
ไปนู่นแล้วครับ แรงครับแรงดึงแรงครับ เดี๋ยว
ใช่ไหม
ใช่ ไหนอะ
พอได้เลยนั่นน่ะ
ติดเชื้อเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันบาดบาด เดี๋ยวมันบาด มันไปทางไหนแล้ว
ลงเลยพี่
เดี๋ยวดิโอเคโอเค โอเค
หันเมฆยิงอีกแล้วนะครับน่าจะโดนโดนไหมพี่ โดนนะครับโดนนะ สองตัวเลยนั่นน่ะ ใหญ่ไหมพี่ เอาแล้วครับนู่นนะอยู่ทางนู้นนะ มาใต้ถัง อุ้ยนู่นใช่ไหม ตัวใหญ่พอได้เหมือนกันนั่นน่ะไซส์พอๆกันบ้างพี่ ฮะ ลงเลยพี่ วางปืนลงนะ เอาแล้วครับสาวแล้วนะครับ นู่นครับไปแล้วนะครับ โอ้ยดีนะเนี่ยพี่ไม่บาดถังอะไรยุ่งเลยนะ นู่นไปนู่นแล้วนะครับอ้อมไปนู่นแล้ว <laughs> ปลาไปไหนแล้ว ว่ายสวนไปนู่นแล้วนะ <laughs> ยอมเฮ้อลูกดอกคาตัวอยู่ <laughs> น่าจะได้ตัวละ
นี่ครับ ทะลุครับ
ร้อยนะครับเสร็จนะฮะ เศษพันใหญ่อีกหนึ่งตัวแล้วอุ้ยตัวไซส์พอกันเลยนะพี่
น่าจะเป็นคู่กัน
เออ
เห็นไหมฮะ
อืมอืมโอ้ สองตัวแล้วครับ
ล้อเชือกครับ
แต้มที่สองเรียบร้อยครับ ไซส์พอกันเลยพี่
เออ เห็นมาแล้วเห็นมาแล้วเห็นหัว
เรียบร้อยแล้วนะ
เห็นหัวขาวๆ
ปลาเข้าทางโน้นนะมันมีถังคู่อยู่นะครับ ทางเรานั่งเงียบเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับใครก็ได้นะยิงได้นะขอให้ได้ตัวนะครับสองตัวแล้วนะครับ
ครับตอนลากไปเอาไม่ได้เอากล้องไปถ่ายนะฮะ ให้พันเอกเขาถ่ายให้อยู่บนต้นไม้พันเอก ตอนนี้ตัวที่สองได้แล้วฮะเข้านี่ฮะ เข้ากระต่อครับ ว่ายแบบ กระชากรุนแรงฮะ ไปเดี๋ยวไปปลดปลาตัวที่สองกัน โอ้ย ทะลุครับ เข้า เข้าคอ ทะลุร้อยเชือก นะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ล่องน้ำเหมือนเดิมครับ นี่ตัวแรกนะฮะ ตัวแรกอยู่นี่อันนี้ตัวที่สอง นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย สายใกล้เคียงกันเลยครับ นี่ฮะสองตัว โอเคสุดยอดครับ กลับมาแล้วครับ ปลาแรดแม่น้ำปราจีนบุรีอย่าลืมนะครับสดกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พันเมฆด้วยนะครับ นะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะเผื่อ จะได้ดูคลิปกันสนุกสนุกต่อฮะตัวนี้ตัวที่สอง ไปเดี๋ยวเราไปเฝ้าต่อฮะ เดี๋ยวขึ้นบนต้นไม้ต่อโอเคครับ ครับ วันนี้เราก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ ต้องลาต้นไม้กันแล้วครับเพราะว่า
สองตัวแพ้พันใหญ่
ครับตอนนู้นของพันเอกก็ขึ้นนะอันนี้ของผมขึ้นนี่ เราจะลากันแล้วครับ ตอนนี้
อ๋อบันไดจมนี่พี่ สมมติว่ามันจะลอย
บันไดอลูมิเนียมครับ ของพันเอกมันลอยน้ำครับแต่ของผมจมครับ ตอนนี้เราจะกลับแล้วกันนะครับ หิวข้าวเช้าแล้วครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้า ต้องค่อยๆไปฮะน้ำมันยังท่วมขอบตลิ่งอยู่
น้ำขึ้นมาเยอะมากเลยครับตอนนี้เริ่มลง พี่เดินเป็นอย่างนั้นนะ
อืม โอเค วันนี้เราจะปิดคลิปกันแล้ว ได้ปลามาสองตัว มากับพานเอกสองคน
อุ้ยตัวใหญ่นะน่ะพี่ผมไม่ใช่เล่นนะ
ครับ
โอ้ อย่างน้อยๆผมใส่
เอาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เอง
โอ้นี่ครับ
โอเคครับ
พันเมฆเขายิงได้หมดเลยนะวันนี้แพ้พันใหญ่นะครับ โอ้
สองตัว
เดี๋ยวต้องระวัง ให้ดีครับ โอ้โห สามโลกว่า
สามฮะ อันนี้ได้สองตัวครับ
สุดยอดครับ
ครับผม
สองแต้มของพันเมฆเขา
กับพัน กับพันเอกสองคนครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ฮะอย่าลืมนะครับ
และอย่าลืมแว่นตา
ใครสั่งแว่นก็ติดต่อ ใต้คลิปได้ฮะได้ที่พันเมฆได้หรือไม่ก็
คิด
Facebook
คิดค่าสปอนเซอร์เนี่ย
ไม่งั้นเรา Facebook คนบนดอยหน้าตาบลอนะครับ
<laughs> โอเค
เข้าไปคอมเมนต์สั่งกันได้เลย
โอเค
แว่นดีๆครับราคาถูก
ครับผม โอเคครับ
<laughs> ขายของซะหน่อย
ขายของเลย ครับ โอเคนะครับคลิปนี้
สองตัวนี่ ประมาณหกโลขึ้นนะเนี่ย
หกโลขึ้นครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พานเมฆกับพานเอกด้วยนะครับ
ครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ
ครับ คลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ